ขี้แตก ไหนใครขี้แตก
ข้าวต้มอย่าไปฉี่ตรงนั้นมานี่เอาเร็ว มาดู นี่อย่าไปกวนตา เร็วๆ มากุลิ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 มาเร็ว
นอนแล้วมีแต่กลิ่นหนูนี่
ใคร
เธอน่ะละ
ฉี่ ใครวะ
แม่จะ
ทำอะไรนะทำอะไร ทำอะไร อย่ายกเฮ้ยนี่เนี่ย ยกทำไมนี่ ยก เฮ้ย อย่ายก วางลงวางลง วางลงเดี๋ยวนี้ วางลง
โอ๊ย นี่
บอนี้ เอาวาง วาง
ออกไปเร็วๆ
วางวาง ไอ้สไลเดอร์ตัวนี้ วางลง วางลงเดี๋ยวนี้ เฮ้ยเฮ้ยอย่าทำเอาดู
พี่
เอาดู วางลง วาง
โอ๊ย
เฮ้ย นี่สม
ลงไป
น้ำหน้าเลย
มันไม่ยอมลงด้วยนะ
สนุกจังเลยเอาใหม่
ลงไปเลย
ไม่ อย่าทำ
ลงไปแม่จะยกขึ้นนี่
ไม่
แม่จะไปส่งน้ำตากับยายเร็วๆรดน้ำดำหัวตากับยายนี่เร็วๆ
เอาเนี่ยจริงยกเสื้อสิ ฮึบฮึบฮึบ เฮ้ย อาซี เอาสิ ว้าย นี่เนี่ย เอาสิ
มายกซอยดูยาย
เนี่ยจริงนะยก ยกเลยยกเลย เอา
ยกไปขาสั้นหน่อยแม่แม่ไปยกฟังนั่น
ยกสิเนี่ยจริงยกขึ้นมา นี่ยก
มันนอนอยู่หรอแม่สั้นหน่อยแม่
ไปแล้วรีโมทนะ
เอาถือเอาถือ เอาถือเราต้องสวมหน้าตาตี เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปกวนตา เอาดู มันดีดมันดีด โต๊ะ มาเร็ว เร็วเร็ เอาถือเฮ้ย เฮ้ย ตาเอ๊ะ
มันบ่อยากให้โยกติ้มอยากนอนบ่
เฮ้ยสนุกจังเลย
เขาบ่กิน
เอาเตียงหาย เตียงหายโอ้ย วันเอา ที่นอนหายไปไหนวะ ที่นอนหายไปไหน เอา มาม่าที่นอนหายไปไหน
หนีจาก
ทำไมไม่เห็น
หมาแล้ว หมานิสัยบ่ดี
ใคร
เหี่ยวใส่
ใคร
นี่
ไม่รู้เรื่องเลย
ต้องมาเลย
ทำอะไร มาม่าทำอะไร
จะไปรดน้ำดำหัวตากับยาย
ทำอะไร
อย่าก็ล่อ
เร็วๆสิ เร็ว
ได้ละ ไป
เฮ้ย
ออกไป ออกไป
ว่าที่นอนหายไปใส่วังหันยังโดด ตีลังกาฟาปีนใส่อยู่ เหี่ยวกัน
ดีนะมันไม่เหี่ยวอีกแล้วป่ะ
เหี่ยวอีกแล้ว
ว่ามันเหี่ยวอีหลีป่ะฮะนะ เป็นจังไหนเนาะจังสิซักได้
ใคร
เธอน่ะ เอาออกมา อันตรงอันนั้นก็ฉี่ใส่
เอ้าที่นอนอ๋ออยู่นี่เอง <laughs> มึงคือไปอยู่สูงแท้ลงมาแม่ที่นอน โอ้ย
โอ้เธอ
มาม่าใคร
อยู่ ที่อุดรเธอก็ฉี่ใส่แล้วนะต้มนะ
ทำไมล่ะ
เปลี่ยนผ้าปูจนไม่มีผ้าปูจะใช้แล้วนะ นิสัยบ่ดี
ก็มัน โหล
ทำไมถึง โลล่ะ
ก็เหมือนมาม่าไง
หัวเด้อ ไม่เหี่ยวแตกเลย
ก็เหมือนมาม่าไง ว้ายไม่รู้เหรอว่าลูกใครเนี่ย
มันจะส่งน้ำตาแบบยาย
ไปรดน้ำดำหัวไม่ใช่ชง
บุรีแตก
ไม่รู้จักความเลย
ไม่มีดอกไม้เลยอ่ะต้ม
ดอกอะไร
จะไปรดน้ำดำหัวไหม ไปใส่ไหม น้ำใส่
เมื่อวานก็ดำหัวเดียววันนี้ดำอีกเหรอ
ดำคนละยาย
โอ้ต้มมียายเยอะจังแล้วต้มจะได้มรดกเยอะไหม
ได้หมดเลย
ว้าวสุดยอดไปเลย ฮ่า
มาเร็วๆ
ไป ไป รอด้วย
ไปกับตาน่ะ
ยูฮู
โอ้ยจะเป็นสัวก้อนมัวเถอะเนาะ อันพี่เปิดกุญแจรถให้หนู
อ๋อข้าวต้มขึ้นไปทำไม ลงมาเดี๋ยวนี้
เปิดกุญแจรถ
ลงมาลูกลงมา
เขาก็สิไปแล้วเขา
ลงมา
ไปก็บ่ปิดไว้
ต้มต้ม หยุดไม่เอา โอ้ยมึนคักมึงนี่ คุณ ลงมาเดี๋ยวนี้มันก็นะขึ้นไปยังตีนกันนะ
เปิดรถให้เขา
เอาไฟดับ มาแล้ว โอ้ตื่นเบิด
เป็นแนวนี้
โดดข้ามตา นั่งลงดีๆทำดีๆนั่งลง นั่งลงเออ
เอาไว้ โอ้ยยังไงนี่คือของห้างใช่ไหม
ผู้ใด
เอามือใส่นี่ได้
เออหาแนวมาตรงไงเอาแนวมาตรงของนี่ไหมเอาว่างใส่นี่ไหมหรือว่างเทใส่ขันรถก็ได้
แค่เทใส่ขัน
แค่ใส่ขัน
ไม่
ใช่ป่ะ
พ่อกับแม่มีความสุขเด้อ อายุมั่นขวัญยืนอย่าน้อยใจหลาย ฮักคือเก่านั่นล่ะ
ดักนะจุ๊บจุ๊บ
ขี้น้อยใจ อยู่โดนๆว่าท่านได้อยากใส่เงินอยู่
ตาทำอะไร
ต้มมันต้ม
ต้มส่งน้ำตาเร็ว
ไม่ครับ
ว่างกับแกนเพิ่น
เอามีความสุขความเจริญเอา
ตาเอะ
โควิดทั้งหมดแล้ว
คุณที่เฮ็ดน้ำพ่อแม่เลยครับขึ้นไปสู่ลูกสู่เต่าเป็นล้านเต่า กิจการนั้นไหนลำลำรวยๆเรื่องรู้เรื่อง
เนาะ
ใส่วะ
กีฬางามวะ
นั่นบ่ได้เนาะ ไม่มี
ให้ผู้เดียว นี่หน่อยใส่หน่อย
ไอ้หยังบัดนี้มันหลีอยู่ข้างหลังมัน
แม่จะพูด
เต่าไปแข็งแรงกันล่ะ เรื่องรู้เรื่องเรียนกิจการอะไรให้สำเร็จรุ่งเรืองด้วย ลำรวยไหลน้องไหลมา
ต้ม มาเร็วๆเร็ว นี่นะ
ต้ม
มาเร็ว มาเร็วมันมาขึ้นอย่างนี้เก็บใส่น่ะกูด่าแป๊บนึงลูกแป๊บนึง
เอาไปส่งตากับยายเลย
เนี่ยหนังล่ะ
สิส่ง
กินแล้ว
อยากกินนะอยากกินนะมันเป็นอาหาร
เอาข้าวต้มไก่แข็งแรงเด้ออย่าสิเว้ายากเด้อ อันนี้คนส้มหลายๆ ผู้ติดตามหลายๆเด้อข้าวต้มเด้อ
ไปเดี๋ยวนี้
คุณ
ถึงมาก
บ่เศร้าบ่เศร้า โอ้ย
เอา
ตกแล้วนะ อะไร ทำอะไร
เอ้า
เด็กหน่อย
มันอยากกวน
มันดื้อ
อยากอยู่น้ำ
มันกับเด็กน้อย
อะไร ทำอะไร
บ้านมันก็อยู่สิล่ะ
ทำอะไร
มันมากเป็นแต่กลมๆจังซี่มันของมักนั่งเลย เนี่ยนี่อยู่ได้เบิดคืนน่ะ
แหนลงไป
มันบ่กินข้าวมันกินแนวอื่นบ่ล่ะบัด
ยังเบื่ออาหารต้องเปลี่ยนไปเรื่อยๆวนไปเรื่อยๆเฮากิน
อยู่นี่เหรออยู่กับตาไหม
เปิดออกน่ะเพิ่นดันประตูอยู่ก่อน
อยู่บ่ อยู่บ่ต้ม
อยู่บ่ต้ม เลี้ยงบ่ได้แล้ว
มันมึนปวดบ่
มันไปไล่ไก่ทงหน้าปล่อยไปบันบักโจเลย
คนเลยจัก
โอ้ยเห็นไก่
เกียกหยังก็เกียกหยังล่ะติ
ดึงไปอยู่
ต้มอยู่นี่นะ หนูอยู่นี่นะพ่อกับแม่จะกลับแล้วนะ
บ่เกินไอ้นายหน่อยเนาะที่นอนนำปู่กับย่า มาขึ้น
อย่าย่าน
นี่คันมันมีอันนี้อยู่ได้เบิดคืนเนี่ย ของมักนั่ง
ไปแล้วเด้อ ไปแล้วเด้อเมื่ออุดรกันเด้อ
ไปเลย ไปเลย
กลับอุดรกันเด้อ
ทำทาออก
ร้องที่โรงเรียนไหน
ทำทาออกประตูมันสิแล่นนำกัน
ไปแล้วบอกมัน
กลับดีกว่า
บอกมันด้วย
กลับดีกว่า
พ่อกลับแล้วนะต้ม บสน
ที่แลนลวงออกบ่ได้เด้อยังคำ
แล่นลวงเด้อ
ป๊าป๊าไปไหนเนี่ย ป๊าป๊าไปไหน
ว่ามันสิบสน
ฮะ
บ่มักบ่บ่มัก
จะทิ้งต้มเหรอ
ไปบอกยายสิ
อ่ะบ๊ายบายบ๊ายบาย
ไปบอกยายสินะ
สวัสดีครับ
บอกยายสิกลับก่อนนะยาย
มีตังค์ซื้อของ
กลับสิ กลับสิ
ดูสีสิลูก
กลับแล้วนะ กลับแล้วนะ
ดูมันจืดเลย